ก็คอนเซปต์ของคอนเสิร์ตนะครับก็เป็นพื้นที่ริมน้ำนะครับ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย อันนี้เป็นพื้นที่ ป่าใกล้กรุงเทพนะครับ ก็ น่าจะเป็นผืนสุดท้ายที่เราจะสามารถมองเห็นได้จากวิวกรุงเทพเลยครับ ก็เป็นงานแคมป์ที่ มีทั้งแม่น้ำมีทั้งป่า มีทั้งวิวเมืองครบในที่เดียวเลยครับ
สำหรับบรรยากาศภายในงานมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ช่วงเย็นนะครับก็มีพระอาทิตย์ตกให้ดูนะครับ แล้วช่วงค่ำเราก็มีเป็นเวทีพระจันทร์เนาะพี่อ้นเป็นเวที
บอกเลยป่ะบอกเลย
บอกไปเลยบอกคอนเซปต์เลยไปเลยจะกักทำไม
stage เวทีเป็นแบบธีมดวงจันทร์นะครับ เป็น moon ดวงจันทร์เลยครับ แล้วก็คือ ใหญ่พอสมควรครับ ก็ระดับ big fest เหมือนกันนะครับ
อย่างวัตถุประสงค์ของการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ อยากให้คนที่เป็นสายแคมป์จริงๆหรือว่าสายฟังคอนเสิร์ตแนวเพลงแบบนี้ก็อาจจะบางวงอาจจะเล่นลึกเลยที่ว่าหาฟังดูยากมาก หาฟังยากมากก็อยากให้แบบ จอยมาจอยกันที่งานว่าได้แลกเปลี่ยนได้ทำกิจกรรมได้ทำ activity ที่ เราอยากทำกันประมาณนี้
แน่นอนว่าในงานคือศิลปิน line up เยอะมากมีใครบ้างคะ
เยอะมากครับ ก็ ที่เห็นเห็นอยู่ก็มีมนัสวีครับ พี่เล็กเคซี่คาเฟ่พี่โบน พี่ปรุงสิทธิ์คัมภีร์แล้วก็ที่มีกระแสหน่อยก็ซีเอ็นโลครับอันนี้ก็พยายามคัดมาให้แบบ กับการที่ ซื้อ ticket แล้วคุ้มค่าที่สุดก็คือพยายามรวมมวลสารมา <laughs> ประมาณนี้ครับ
และอย่างภายในงานครับมีอะไรบ้าง
ไฮไลท์ภายในงานครับก็หลักๆก็จะเป็นวิวของเรานะครับที่คิดว่าไม่มีที่ไหนเหมือนเราแน่นอน ที่เราจะมีทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา มีทั้งป่า มีทั้งสะพาน
สะพานภูมิพลซึ่งวิวตรงนี้มองเห็นแล้วมุม360องศาซึ่งชัดที่สุดในฝั่งที่เป็นสมุทรปราการครับ
อย่างนอกจากคอนเสิร์ตเนี่ยครับยังมีกิจกรรมอะไรภายในงานบ้างเนี่ยครับ
ก็มี activity เพิ่มเติมต่างๆครับอย่างเช่นดูดวงเนาะพี่โอนมีดูดวงมีนวดจากกลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในละแวกคุ้งบางกระเจ้านะครับแล้วก็มี paint ตัว นะครับที่เป็น activity จุกจิก
ระบบก็ จะเป็น ของบูธสุราชุมชนคราฟต์เบียร์ซึ่งก็รวมทั้งทั่วประเทศมาในที่งานด้วยครับ
เห็นว่าเอาเต็นท์ไปกางได้
คือ
ก็ใช่ครับคือเต็นท์พื้นที่กลางฟรีแหละครับ
ก็คือพกเต็นท์ไปกางได้เลย
ได้ทั้ง 2 วัน ได้เลยครับ
อ่ะคือแน่นอนว่าภายในงานคือจัดเต็มแน่สำหรับความมันแล้วก็ความแบบชิลๆ
นะครับก็ดูจากไลฟ์ศิลปินแล้วก็น่าจะ
กลมกล่อมแน่นอนนะ
กลมกล่อมแน่นอน
นะสองคืนสองวันสองคืน
ใช่ครับ
อ่ะ 2 วัน 1 คืน
พูดถึงเรื่องสถานที่หนะครับที่เราจัดใกล้กรุงเทพขนาดนี้ครับเราไปหาอะไรยังไงมา ถึงได้เป็นที่นี่อย่างเงี้ยครับ
พอดีว่าเป็นคนพระประแดงครับแล้วก็หลายๆครั้งนะครับก็ไปเที่ยวข้างนอกแต่พอดีว่าผมก็คิดว่าเฮ้ย ตรงบ้านเราเนี่ยมันมีพื้นที่ที่สามารถจัดอะไรแบบนี้ได้แล้วก็ไม่แพ้ที่อื่นด้วยก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยครับน่าจะเป็นจุดขายที่เราสามารถเฮ้ย เนี่ยเราถึงมารวมหัวกันออกไอเดียตรงนี้
ก็พื้นที่ขนาดทำใหญ่ก็ประมาณเกือบ15 ไร่ครับโดยพื้นที่สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย เป็นพื้นที่ปิด ไม่มี ชุมชนมีทางเข้าที่เป็นชุมชนแต่ว่า มันสกรีนโดยตัวพื้นที่ของมันเองว่าเป็นเข้าออกได้ทางเดียวก็ทำให้รู้สึกว่าพอสุดทางของ เวทีคอนเสิร์ตแล้วก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยซึ่งเห็นได้ชัดครับก็เป็นจุดที่เช็คอินได้ระวังนะ
อย่างความพร้อมนะครับเป็นยังไงบ้างครับความพร้อมของการจัด
ตอนนี้ก็เข้าสู่เกือบจะ 100% แล้วครับ
สำหรับค่าบัตรเข้างานล่ะคะ
ก็
ตอนนี้เรามี Early Bird อยู่เนาะพี่ยน799 บาท ก็เข้าได้ทั้ง2วันครับ Early Bird ตอนนี้ก็ใกล้หมดเต็มที่แล้วแต่ถ้าหลังจะหมด Early Bird ก็เป็นราคา999 บาทครับก็เข้าได้2วันกางเต็นท์ฟรีเหมือนกัน
กางเต็นท์ฟรีบัตร VIP มีที่จอดรถในงานเลย 1,500 บาทแล้วก็บัตร รถบ้านก็เป็น 3,500 บาทเขาได้3 คนครับเหมือนที่พี่ต๊อบ
สุดท้ายครับอยากให้แต่ละท่านเชิญชวนหน่อยครับ
ก็ครั้งนี้นะครับทางสหไอเดียก็ รวมหัวกันทำอย่างตั้งใจนะครับก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุดก็อยากเชิญทุกคนมา enjoy ด้วยกันนะครับด้วย line up ศิลปินที่เราคิดว่ากลมกล่อม ที่สุดเหมือนกันงานหนึ่ง
ท่านนะครับ เชิญชวน
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมที่พวกผมคิดกันมานานมากที่ว่าอยากทำขึ้นมาซึ่งมันไม่มีโอกาสได้ทำสักทีก็จังหวะมันได้แล้ว ถือว่าอยากให้ร่วมกันแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ